กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผม Salit Butnain สสนักพัฒนาแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชน จังหวัดปราจีนบุรีเขต3พรรคภูมิใจไทยครับ การอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 3.752 ล้านล้านบาทในวาระที่ 2 ด้วยมาตราที่ 24 ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการครับ ที่ได้งบประมาณประมาณสัก 347,568 ล้านบาท ผมขอมีส่วนในการปรับลดอยู่ที่ 0.5% ด้วยเหตุผลในการที่อภิปรายต่อไป แต่ก่อนอื่นที่จะอภิปรายผมขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้ให้ความสำคัญต่อครูโรงเรียนเอกชน ในการเสนอคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ในการเพิ่มปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่าย การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นเงินอุดหนุนรายบุคคลเพื่อสมทบเป็นเงินเดือนคุณครูโรงเรียนเอกชน ทั้งสังกัดสช.และสังกัดอาชีวศึกษาจาก 15,000 บาท เป็น 18,150 บาท ใน 2 ปีเริ่มจากเดือนพฤษภาคม 2567 ครับ จากการที่กระทรวงศึกษานะครับ ถือว่าเป็นกระทรวงที่ได้รับงบประมาณในระดับที่ 3 และเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญในการจะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้โครงสร้างของสังคมก็เปลี่ยนไปเป็นสังคมผู้สูงอายุถึง 20% จำนวนประชากร 13 ล้านคนนะครับที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยอีกทั้งในขณะนี้เรามีเด็กเกิดจำนวนที่ลดน้อยลงทุกปีทุกปีใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีประชากรลดลงถึง 500,000 คนครับถ้ารัฐบาลไม่มีการกำหนดนโยบายอะไรอีกเลย ผมเชื่อเหลือเกินว่าโรงเรียนขนาดเล็ก 15,000 โรงเนี่ยคงจะล่มสลายตายหายไปอีกภายใน 20 ปีข้างหน้านี้ สาเหตุที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาค่าใช้จ่าย ปัญหาครัวเรือนต่างๆ แม้แต่ปัญหาระดับโลกเองก็เกิดภัยคุกคาม ไม่ว่าจะภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสงคราม และยังเกิดเรื่องของ disruption ของเทคโนโลยีอีก ด้วยความที่กระเจิญความก้าวหน้าอย่างมากทีเดียวในเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ climate change ดังนั้นรูปแบบการศึกษาเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าต้องเปลี่ยนไปครับ แม้ขณะนี้เองนะครับประเทศสิงคโปร์ยังกำหนดนโยบายเลยครับเรื่อง Skill Future ในการจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มีการวางแผนครอบครัว การมีบุตร3 คน ดังนั้นประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับ ผมจึงจะขอให้เหตุผลในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่เราเพิ่งตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เรามุ่งเน้นให้มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ ไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่ในห้องเรียนเท่านั้น เราต้องส่งเสริมให้มีการสอนในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ออฟไลน์ หรือว่ามีการสอนในการเพิ่มทักษะต่างๆ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่รัฐบาลได้รับสนองพระราชโองการแล้วว่าวันนี้กระทรวงศึกษาธิการอยู่ในการดูแลของพรรคภูมิใจไทยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับและท่านรัฐมนตรีช่วยนี้ก็เป็นคนชุดเดิม แต่ปีนี้ถ้าท่านรัฐมนตรีและคณะทีมงานเนี่ยได้ดูงานต่อไปจะเป็นการสานต่อ การศึกษาเพื่อจะมีการพัฒนาหลักสูตรทั้งหลักสูตรการศึกษาการเจริญเติบโตต่อไปนะครับผมเห็นว่าการที่เราเป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่นำเสนอเรื่องของความเห็นความสำคัญว่าเพราะเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเรื่องของโดยเฉพาะ Anywhere Anytime มันจะเป็นการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดเล็กขาดแคลนคุณครูขาดงบประมาณมันไม่ต้องไปยุบโรงเรียนเล็กๆและไม่ต้องไปการควบรวมลดภาระของคุณครูเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนและผู้เรียนเองก็สามารถจะกลับมาทบทวนได้เรียนดังนั้นผมจึงถือว่าการที่จะใช้ระบบ Anywhere Anytime เนี้ยโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยมันเป็นความคุ้มค่าให้ประโยชน์แก่สังคมประชาชนที่จะลดค่าใช้จ่าย ให้กับกระบวนการในการทำงานอีกทั้งในเรื่องของงบประมาณแผ่นดินก็เช่นเดียวกัน ถึงกระทรวงศึกษาเนี่ยจะได้งบประมาณเป็นจำนวนมากเป็นอันดับ3นะครับแต่จากดูงบประมาณแล้วเนี่ยถึง 96% เนี่ยนะครับเป็นงบประมาณที่ใช้ในรายจ่ายประจำเป็นงบประมาณในการที่จะลงทุนเพียง 4% เท่านั้นดังนั้นขอให้ใช้งบประมาณที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติทุกบาทสตางค์ครับเพราะเงินนี้เป็นเงินของประชาชนและเป็นเงินที่จะมาสร้างประโยชน์พัฒนาคนแล้วคนก็จะได้พัฒนาประเทศชาติโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ขอกราบขอบคุณมากครับ